ข่าวด่วน ฝนตกหนักตกแช่ทั้งวันทั้งคืน 2 วันรวด จังหวัดต่อไปนี้รับมือ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 คลิปนี้จะขอแจ้งข่าวดีและแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกชุกหนาแน่น ตกหนักตกแช่กันแบบตลอดทั้งวันทั้งคืนในหลายพื้นที่เลยทีเดียว อีกทั้งมีแนวโน้มว่าบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ แต่ในบางพื้นที่จะเริ่มมีฝนลดลงเล็กน้อย 1-2 วัน และจะกลับมามีฝนตกแบบต่อเนื่องยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเช่นกัน โดยลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นไร พื้นที่ใดจะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยเตรียมรับมือฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยายังคงประกาศว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักต่อเนื่องในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งบางพื้นที่อาจมีฝนตกหนักมาก ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก อย่างเช่นค่ำคืนที่ผ่านมา มีฝนตกกันแบบชุ่มฉ่ำทำให้หลายชุมชนเมือง มีน้ำท่วมขัง รถสัญจรติดขัด บางพื้นที่น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนข้าวของเสียหายก็มี ในขณะที่บริเวณตำบลบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้อง พืชผลทางการเกษตรเสียหาย ช่วงต้นฤดูฝนปีนี้ถือว่าปริมาณน้ำฝนค่อนข้างตกชุกหนาแน่น แต่ก็มีบางพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้ง เนื่องจากมีฝนน้อย และยังคงต้องการฝน จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าวันนี้ลมมรสุมที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยจะมีกำลังปานกลาง โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนเป็นตัวฉุดรั้งทำให้เกิดแนวร่องมรสุมหรือร่องฝนเข้าพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง เป็นตัวช่วยผลักดันทำให้ลมมรสุมนั้นมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอย่างต่อเนื่อง ส่งผลทำให้ในวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น และมีฝนตกหนักแบบต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืน ไปจนถึงช่วงดึกได้เลยทีเดียว ซึ่งในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักกระจายตัวส่วนมากบริเวณตอนบนของภาค ในขณะที่บริเวณตอนล่างของภาควันนี้เริ่มมีฝนลดลง เนื่องจากพายุที่ทวีกำลังแรงขึ้น จะดึงดูดเอาความชื้นไปหล่อเลี้ยงตัวเอง จึงส่งผลทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงก่อนพื้นที่อื่นๆ สอดคล้องกับแผนที่กราฟิกของกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองสีแดง โดยบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก อันได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ อุบลราชธานี อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง โดยวันนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง จากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม ซึ่งมีความเร็วประมาณ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยกเว้นบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ ที่จะมีความเร็วลมอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่บริเวณภาคใต้วันนี้จะเริ่มมีฝนลดลงเล็กน้อย โดยคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ทั้งสองฝั่ง แต่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ส่วนคลื่นลมทะเลบริเวณฝั่งอันดามันตอนบนจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว งดการเดินเรือเอาไว้ก่อนนะคะสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนล่างจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าพายุดิเปรสชันที่อยู่บริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางนี้ยังคงส่งผลทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง วันที่ 24 พฤษภาคม หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยจะเริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าสลับพื้นที่กันไปจนถึงช่วงบ่ายและช่วงค่ำ บางแห่งอาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก โดยพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากในวันที่ 24 พฤษภาคม 2567 จะกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย ชัยภูมิ และนครราชสีมา ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และระนอง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 25-26 พฤษภาคมบริเวณประเทศไทยของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เนื่องจากพายุที่เคลื่อนตัวสูงขึ้น อีกทั้งมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น เป็นถึงพายุไซโคลน จะดึงดูดเอาความชื้นที่พัดเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ เข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราทำให้เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้แทน ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเริ่มมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง ประมาณ40% ของพื้นที่ ส่วนบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางทางด้านทิศตะวันตก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ภาพรวมฝนอาจจะลดลงเล็กน้อย คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ในขณะที่บริเวณภาคใต้ตอนล่างจะกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้จึงทำให้เกิดแนวลมพัดสอบในบริเวณภาคใต้ตอนล่าง เป็นเหตุทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมเป็นต้นไป จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 26 พฤษภาคม พายุไซโคลนคาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศอินเดียตอนบน ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 26 พฤษภาคม ในขณะที่บริเวณประเทศไทยของเราในช่วงเช้า ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ประมาณ40% ถึง 60% ของพื้นที่ จากนั้นในช่วงค่ำคืนเมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งจะเริ่มส่งผลดีต่อบริเวณประเทศไทยของเราโดยลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมไปถึงบริเวณภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น นั่นจะส่งผลทำให้เริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นตามไปด้วยโดยจะมีฝนตกชุกหนาแน่นกับมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้ยกเว้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆแต่อย่างไรก็ดีคาดว่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมเป็นต้นไปจะเห็นได้จากโมเดลว่าทุกภาคจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวกับมีฝนตกหนักบางแห่งซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในทุกภาคอีกทั้งในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมไปถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งรับลมมรสุมซึ่งอิทธิพลของลมมรสุมเป็นตัวช่วยส่งเสริมทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าถือเป็นช่วงเวลาเร่งรีบที่หลายท่านกำลังเดินทางไปส่งนักเรียนหรือกำลังเดินทางทำงานต้องเจอฝนจนเปียกปอนแต่เช้าเมื่อถึงเวลาเลิกเรียนเลิกงานก็กลับเจอฝนโปรยปลายลงมาอีกทั้งยังส่งผลกระทบกับพ่อค้าแม่ขายตามตลาดนัดที่บางวันเจอฝนตกในช่วงเย็นทำให้การค้าขายยากลำบากแอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจไปยังทุกท่านนะคะโดยช่วงต้นฤดูฝนนี้อิทธิพลสำคัญที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองเกิดจากลมมรสุมจะเห็นได้จากโมเดลว่าระยะนี้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนเลยทีเดียว ซึ่งฝนที่ตกจะสลับพื้นที่กันไปมากบ้างน้อยบ้างจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านรับทราบถึงแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 10 วันข้างหน้าเพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงต้นฤดูฝนนี้พร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ